กูบอกเลย
ไอตัวตัวคนคนที่โดน
ไปไหนกันหมดวะตอนนี้ไอ้เหี้ยทำไมมึงอยู่แค่นี้วะกูถามจริงไอ้สัตว์
ไม่จบเลย
พวกมึงแผ่วไอ้สัตว์พวกมึงอยู่แค่นี้
วิ่งวิ่งวิ่ง
มึงถอดชุดดิ
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
มันหนีไปไหนกันนะ
วิ่งหนีเฉยกูก็งง
เอาตรงปากลายเหี้ยแต่นอนตายนี่ก็ไม่เอา
กันสั้นนี่กันสั้นเอาตรงสักลายแต่เราตายก็ไม่เอา
ถอดเสื้อแล้วก็ไปโรงพยาบาลด้วยครับ
คิดอยู่คิดอยู่
คิดอยู่
มึงเหม่อ
ทำขนาดนี้มันต้อง story แล้วอ่ะ
พี่เกใส่เสื้อดำ
ไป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 
ไอ้มึงรีบเปลี่ยนเสื้อดิ
พวกกูทำขนาดนี้แล้วต้อง story แล้ว
อย่าโลก
มึงถอดเสื้อดิมึงถอดเสื้อดิ
อีโก้เหรอมึงอีโก้เหรอฮะ
มึงถอดเสื้อดิสัตว์
ฮะสุดหลังแผ่วโง่ไอ้สัส
ต้องมาดิไอ้โง่ก็มาดิ
มากนักนะ
ไหวอ่ะ
เอ้ยถอดเสื้อแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลไอ้สัสถอดเสื้อแล้วก็รีบไปโรงพยาบาล
เออตีอยู่น่ะ
ตีพี่ครับเวลาบอกคนนี้พี่มึงทำไมอ่ะเออแก๊สทำไมแก๊สทำไมไปโรงพยาบาลอะไรมันเป็นทำไม
ก็ไปโรงพยาบาลดิเฮ้ย
แก๊สสาวเหรอคิดว่าสาวชอบหอยไฟยาอ่อน
เธอพาพันนี่นะ
เอ้ยมึงถอดเสื้อมึงก็ไปโรงพยาบาลดิสัตว์เหี้ย
มัน story
อะไรวะมีขาปะวะ
ฮะ
ถอดเสื้อไปโรงพยาบาล
มองคุยอะไรวะ
หรือมึงไม่มีเพื่อนแล้วมึงเดินกูถามกูถามจริง
ยืนมองที่อะไร
แล้วมันจะเป็นแล้วเขาบอกว่าเป็น story แล้วเป็น story ไง
มันนี่เข่งพี่
มันเป็นมันเป็น story เหรอ
แต่แต่
เช
แต่
ไหวอ่ะป้า
โดนน้องกลัวคาตานะสับหัวดิ
เล่นใช่ปะ
ไงอ่ะ
แล้วมันเป็น story ไงพี่
มึงอยาก story แล้วมึงจะร้องอะไร
ก็
หยุดมันหยุด
ไอ้เหี้ยนี่ลงไว้
อยู่บ้านอะไร
ไอ้ไส้หัวปูดอะอยู่ไหนไอ้สัตว์ ใส่หัวปูด
ไม่อะก็อยู่ดีๆเขาก็วิ่งเข้ามาตีหลังจากที่เขาแพ้รอบท้ายไป
เงียบลง
เวลาอยู่ก่อนหมดเวลา
ที่แบบคนมันเยอะกว่าเราประมาณสองเท่า
แล้วอยู่ดีๆก็โผล่มากันเต็มเลยมาตีเฉย
หมัดได้หมดนะพวกมึงจะหมัดก็ได้นะหมัดได้หมดนะ
พวกเยอะปลดล็อก skill ปากไอ้เหี้ย
เหี้ย
เหี้ยมันหยิบแต่ศพกูเนี่ย
จะรอดูว่ามันจะหยุดถึงไหนเอ้า
นี่นี่ที่มือ
ตอนนี้แม่งตีอยู่ไหมนะ
ตีอยู่ดิ
นี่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 บ้านดำได้สคริปต์
ก็คือตื่นมามันก็ตีเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวจีเลยตัวนี้
ไม่ มันมันไม่ตีถ้าเราถอดเสื้อเลยออกมา ถ้ายืนเฉยๆอยู่กับที่ก็ตี
เดี๋ยวแม่เบสตาม
ไม่เกี่ยวถอดเสื้อไม่ถอดเสื้อแล้วเนี่ยแม่งอยู่ดีอยู่อยู่
สองสองตัวนี้นะ
มันก็ออก
ฟังฟังผมนะ
มันก็ออกเวลาไอ้มันก็ไม่ได้อยู่ในเวลาอยู่เดียว
ไม่ได้ถอดเสื้อ
แค่นั้นแหละ
รู้แล้วกูก็ถอดออกมาแต่มันไม่ได้อยู่ในเวลาความจริงมันก็ไม่ได้
สองตัวนี้
แถวออกไป
ทำได้นะพวกกูไม่ report นะถ้าพวกมึงกระจอกขนาดนั้นพวกมึงทำเลยนะ
ไอ้เหี้ยนี่เสียงใหญ่ในปาก
พวกมึงทำเลยนะถ้าพวกมึงกระจอกขนาดนั้นนะ
เฮ้ยเอ้ยมึงวิ่งมาหน่อยเว้ย
มึงบาเหี้ยอะไรอ่ะ
ลบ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 พี่ลมลบพี่ลมบอมบอมหล่อมาก
ใส่สูทฮีโร่เหรอไอ้สัตว์ฮะเด็กสุดบ้านฮีโร่เหรอ
ฮีโร่ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไว้ใส่สูทแต่นอนดมตูดอันนี้ก็ไม่เอา
แบบว่าพระเอกมาจนได้แต่นอนเลือดไอ้เหี้ยกันนี้ก็ไม่เอา
โกโก้คือไปดีกว่า
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเอาไงจะไปโรงพยาบาล
เก่งดีเก่งดีเก่งดีเนาะโง่เหี้ย
ถอดชุดนะคาบุไก่
คาบุไก่
คาบุไก่
คาบุไก่ก็คาบุกิแหละไอ้เหี้ย
เงียบแผ่วนะ
เอาดิเอาดิเอาดิเอาอะไรห้อยคออ่ะงูเขียวป่ะน่ะ
อะไรของงูเขียว
งูเขียว งูเขียว
ครับครับครับ
อะไรของงูเขียวป่ะน่ะแล้วไง
ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้า
เช้าอ่ะนี่
ใครเลื่อนรถบังปลาดุกเลย
ฟอร์มเฮียฮีโร่ไอ้สัตว์
ใครเลื่อนรถใครไม่มีปลาดุกอะไรไป
ที่คอมึงอะไรงูเขียว
บ้านดำ
งูเขียวหางดิ่ง
ไม่ไม่บ้านขาว
ขยันต่อยอ่ะ
งูเขียวหางดิ่งอ่ะ
อย่าเราอย่าเรา
นี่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 ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
หางกระดิ่งมันก็ไม่ใช่นะหางดิ่งไอ้เหี้ยต้องพูดโคตรเด็กแว้นเลยสัตว์
ไปไหน
ดิ่ง
รั่วเลยเฮีย
ไอ้รถมึงไปจับเลย
หางดิ่งกันงั้น
บ้านซวยเพราะเหี้ยตัวเดียว
ชอบ
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรไอ้
อะไรเป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้รู้
แพมเหี้ยอะไรแพมน้องหนาไอ้สัตว์
เนี่ยไอ้ไอ้นี่หลุดท็อกซิกไอ้เหี้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ร้อนเก่งไอ้ร้อน
ร้อนเก่งตัวเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
ร้อนเก่งเลยไอ้เหี้ยร้อนเนี่ย
ร้อนเก่งตัวเหี้ยนี่ร้อนเก่ง
ไอ้เหี้ยเหี้ย
ใครอ่ะ
มึงจำไว้นะเว้ย
ห่วงโดนอะไรมาไอ้เหี้ยโดนจับหัวแปะป่ะ
เล่นที่คอมร้อนที่หัวไอ้สัตว์
มัน
แม่งร้อนไอ้รถแม่งร้อน
เขารีหอดนะ
เยอะเยอะเยอะเฮย
พี่พี่พี่
เฮเฮ
เอาเอาดิ
พี่โด
ผู้ดีผู้ดีผู้ดี
ผู้ดีผู้ดี
ผู้ดี
น้ำลายไม่ได้
ผมไปตามหมอมาให้พี่ได้ไหม
อย่าไปบัฟเขาอย่าไปบัฟเขาเขาแบบเขาเขาห้ามรับนะผู้หญิง
ตามหมอ
เนาะ
ทุก
ผมน้ำลายนี่
หรือว่าหนูหนูหนูเป็นผู้หญิงแล้วหนูมาบัฟหนูอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
จะไม่ไว้หน้า
จริง
ไอ้เหี้ยเนี่ยนะครับไอ้เหี้ยเนี่ยได้
จำคำพูดตัวเองได้หรือเปล่า
เออ
ตื่นตื่นแทงตื่นแทง
ที่ว่า
มีความเล่นแหละครับ
กูว่าแล้วเห็นไหม
อย่าเล่นแหละ
อย่างที่พูดไว้ไม่มีผิด
ให้เวลา
ที่เฟซไปไหน
มันก็ยังอยู่เลย
ไม่รู้สิทำไมมันตื่นแล้วมันมายืนบัฟ
ไอ้
เออเออ
ตอนนี้คือมันมัน อาร์ เค มันทำผิดกฎทุกอย่างเลยอะ
ใช่
คือมัน
ไม่ถอดเสื้อแต่
ส่งคลิปให้พี่แก๊ปแล้วพี่ก็ส่งไปเลยว่า
จริง
กดอะไรบ้าง
ควายกูถามจริง
แม่งกูยืนคุยกับมิกาสายกูคุยไปคุยมาสักพักไอ้เหี้ยลงรูปกูสะดุ้งเลย
มึงมึงพูดว่าอะไรมึงพูดว่าอะไร
รูปอะไรวะ
ไอ้เหี้ยบ้านโดนแทงทั้งบ้าน
ก็ใช่
มึงจะเปิดทำเหี้ยอะไร
พี่ไปอยู่ไหนมา
มึงพูดว่าเหี้ยอะไร
ยืน
เนี่ยเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งแทงมันอย่าเพิ่งแทงมัน
อย่าเพิ่งแทงมันอย่าเพิ่งแทงมัน
อะไรอ่ะ
ไม่แทงครับไม่แทงร้านแต่งตัว
ยืนเบ้าอ่ะยืนเบ้าคืออะไรอ่ะ
อ่ามึงดูนะเหี้ยพวกกูให้โอกาสแล้วนะเนี่ยยืนเบ้าไอ้สัตว์
แล้วมึงดูดิไอ้เหี้ยมึงกินแบบเหี้ย
มันหน้าไหมอ่ะสัตว์หน้าไหมอ่ะ
เฮ้ยมันบัฟพี่โดด้วยนะไอ้เหี้ย
ยืนเฉยๆ
แต่ล้อกูไอ้สัตว์
เออ
ไอ้ป๊อกแป๊ก เนี่ย อย่าเก่งกับ
ดูดิมันจะดูดิมันจะแก้ไงดูดิมันจะแก้ไงดูดิ ไอ้เหี้ย
ดาร์กก็พี่กูไปทำที่อะไรใครอีกขนาดพี่
บ้านมันจะคุมยังไงอ้าวบ้านมันจะคุมยังไงอ่ะดูดิ
ขนาดพี่โดไม่บัฟเดี๋ยวนี้โดนเนี่ย
ตรงนี้ผมก็ไม่ไว้หน้าคุณนะครับ ผมไม่ไว้
เฮ้ยเอาเอามอไซค์ออกมาก่อนดิมอไซค์ออกมาก่อนดิ
มีปากก็ตอบนะครับ มันทำไม่คิดตอนนี้มานั่งคิดเกมยาอ่อน
สักล้านเข็ม
เจลทั้งบ้าน
หลอกหลอกหลอก
เรื่องการไอ้สีวะ
แค่เจลไม่พอพี่แค่เจลไม่พอ
เออหรือไงตกลงกันทางข้างนอก
ไปทั้งบ้านมันก็เลิกเล่นงอแงเขาก็ต้องห่วงฐานฐานผู้เล่นอีก
เฮ้ยโลไม่เหรอวะ
ไม่รู้
ไปไม่ได้ที่จะให้ไปทั้งบ้าน
ที่มันมีพวกเก่งเหรอไอ้หัวเขียว
สั่นเหรอฮะ
อย่างนี้ผมไม่ไว้หน้าคุณนะครับ
เดี๋ยว ขี้เดี๋ยวขี้มัน
เล่นเกมยินดีต้อนรับนะครับเกมซิตี้
ไม่รอมันคุยรอมันมา
ต้อนรับนะครับ
ไม่ไม่เมียเมียมันใช้ไปล้างจานเมียมันใช้ไปล้างจาน
คุณนึกว่าบราซิลไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ทุกอย่างเนี่ยต้องครบซักผ้าที่นี่เก็บหมด
มันจะเล่นกูอยู่คนเดียวเนี่ยกูเริ่มรำคาญแล้ว
เออก็ธรรมดาเนี่ย
ไอ้รถเนี่ยเลือดเลย
มันจะเอากูมันจะเอากูใหญ่ล้นเนี่ยมันล้นเนี่ยมันบ่อย
โอ้โหเลือดเต็มพื้นเลยว่ะ
ไอ้รถ
ไม่มันผิดกฎเว้ยถ้ามันเล่นตามกฎบัฟอะไรมันก็จะสนุกเว้ยแต่อันนี้แม่งมันผิดกฎเว้ย
สีเหลืองหรือสีอะไรนะ
ก็ขอเข้ามาตี
ผิดทุกอย่าง
ไอ้รถ
ไม่ มันก็แค่ รับการตอนในวอลแล้วมันก็มา
ไอ้แสบมันเข้ามาพี่พี่พี่งงเลย
แบบ ไอ้ตอนนี้เนี่ยก็ดูดิมาใส่ชุดนี้เนี่ยเข้ามาในบ้านกัน
อ่าชุดนี้มันรู้สึกขึ้น
มันก็แทงแทงแทงบ้านหมดเลย แทงมั่วหมดเลย
ชุดนี้รู้สึกขึ้นจากเสื้อแจ็คเก็ตของบ้าน
ถ้าไม่โดนใบกูก็เลิกแค่นั้นแหละ
เฮ้ยไม่มันตามกูเต็มเลย
ถ้าไม่โดนใบกูก็เลิก
ปล่อยผมวะ
เออ
อ่าสองสองเจ็ด
ไอ้กูให้เพื่อนกูไปช่วยกูได้เปล่าวะ เพื่อนประแดง
สองเจ็ดครับสองเจ็ด
ให้เพื่อนประแดงแบบมามาช่วยแบบแล้วให้พวกนี้กระจายเบิกรถหนีกันไปแล้วค่อยมาตั้งหลักใหม่ เอาบันแดงมาสร้างกลาหล ว่า
ไม่เอาอย่าอย่า
อย่าอย่าอย่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
อย่า
ไม่ต้อง
อย่าไปเลื้อน
อย่านะ
อ๋อจะเก็บรถ <laughs> แต่ไปเฉยชนอย่างเงี้ย ไอ้ไม่เห็นไม่เห็น
ให้เมียมึงพูดอ่ะมึงได้ให้เมียมึงพูด
แต่ถ้ามันยืนตรงที่เก็บรถจริงๆก็ถ้าบอกให้มันหลบแล้วมันไม่หลบก็คอยให้มันว่าไปอีกเรื่อง
แต่ทางที่ดีปล่อยมันอย่าไปยุ่ง
เฮ้ยฟ้ามันลุมกูเต็มเลย
กูอยู่ข้างนอกไอสัตว์กูยืน
กูออกมาพวกมันทั้งหมดมันก็มามาต่อยกูไอ้เซลเล่นเซลเล่นเซลเล่นไอ้ล้นเป็นเหี้ยอะไรมึงหัวร้อนกูอะไรตีกูเสร็จแล้วมันเอาเข้าเอาเข้านั้น
ตีรุดปากอยู่
ที่เดิมต่อเลย
ใครมันโอเคโอเคนะใครไว้ต้น
มันกลับเลยก็ได้พี่กลับเลย มันไม่มีอะไรแล้วมัน
ไงอ่ะ
ไหนอ่ะไอ้โง่ไซตามมาโอ้โห
ไม่อยู่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเบิกซูเปอร์คาร์มาแล้วกลับ
เลือดบัก
เขาไปจัดการเรื่องรถเขาอยู่
เฮ้ยตัวแรง
สวัสดีครับไอ้โล้นชื่อกุฏินะครับไอ้โล้น
ต้าต้าผจญภัยครับเราอ่ะ
นี่ตัวหัวร้อนตัวหัวร้อนหัวร้อนง่ายนี่ตัวหัวร้อนง่าย
นี่นี่นี่มามา
ไอ้ต้า ต้าต้าจริงเปล่า
ไอ้เดี๋ยวขึ้นมา ไปมาแล้ว
ทำไมรถไม่
ไปหมดแล้ว
เหยียบเหยียบรถเขาจะหลับยาวโน้นเฮ้ย
รู้จักกูไหม
ไม่ตื่นไม่มีไอ้เหี้ย
อย่าไปเหยียบศพ
มาลุมกูเต็มเลย
เขาว่าบ้านเราเล่นสกปรก
ทำอะไรไม่ได้แค่มันดักเกิดอย่างนั้นน่ะมันต้องให้พี่แก๊ปไปเฮียแล้วพี่แก๊ปไม่อยู่มาทำงานไม่เฮียอะไร
แล้วมันไม่เอาพวกมึงมันเอาแต่กูอ่ะ
ไม่รู้เรื่อง
กูอยู่นอกมันจะเอากูได้ไง
ให้มันเอาแต่กูคนเดียว
เขาบอกจะแจ้งอ่ะ
เอากูคนเดียว
โลหมดเลยนะก็พวกคุณต้องการที่จะมาเปิดอะไรกับผมอ่ะพวกคุณต้องการพูดอะไรกับผมอ่ะ พวกคุณมาพูดอะไรกับผมก่อนผมเลยเล่นตามโลไงผมเลยมาเล่นตามโลว่ามันเป็นอย่างนี้ไงผมก็เล่นตามพวกคุณแล้วพูดแต่อะไรอีกอ่ะจะเอ่ยที่อะไรกันอีกอ่ะ
ตอนที่เราเล่นกับบ้านแดงแล้วบ้านแดงมันถ่ายรูปมันลืมหรือเปล่าว่าเลขฟอรี่เลย
พวกตอนแรกพวกมึงเยอะนะมึงปากดีไง
มัน story นะครับ
คือต้องเป็นอะไร
แค่ว่าเขาจะรับเมื่อไหร่แค่
เข้าไปก็เท่านั้น
ปากดีจังเลยเนี่ย
รองเท้าเปื้อนเลือดท้ายตารางว่ะ
ไม่แต่หมายถึงที่มันจะเกิด
ชอบชอบใช้ปาก
ไม่ไม่กูกูต้องการ
ไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนฉลาด
ไอ้เขาพูดเยอะแล้วมีปากไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
บ้าน
ไอ้โรนี่ตัวเนี้ย
ใจความ
เจอมันแทงรัวๆเลยเนี่ยตัวห้าหกรอบเนี่ย
ธรรมดา
เอากูไว้ได้นะ
แบกเยอะปากจาน
ต้นวิดีโอไปแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ปากเหี้ยจัดด่ากูด้วย
นอนอยู่เดี๋ย
ไปเรียก
ไหนวะ
นอนดู stream ผมดินอนตรงบันได
ที่อยู่หน้าบ้านไหนทอมมี่อยู่ไหนวะ
ทางมาบ้าน
ใครนะอโดบี้ปะยืนพูดอยู่หน้าบ้าน
เอ้ยมันเรียกชื่อชื่อวิดีโออ่ะ
เลือดท้ายตารางเต็มเลย
ธรรมดาก็พวกเยอะพวกเยอะก็ต้องห้ามธรรมดา
คือข้างล่างมันทำอะไรกันอะลุมใครอยู่น่ะ
เออ
ลุมกูเนี่ย
บัวนั่นน่ะ
ลุมกูฆ่าหกรอบเลยเนี่ย
เลือดหรือฉี่วะเนี่ย
มันรู้เหรอไอ้นึงอ่ะ
เออมันรู้
เอเอไอเคฟมันส่วนตัวกูละ
เหม็น
แต่มึงดูดิมันเดินตามกูกูเกิดแล้ว
ไอ้ล้นทรงเบา
ทำไม
ดูดิ
มันมาด่ากูไม่ได้เก่ง
อะไรมึงเดินอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยเดิน
ไอ้เหี้ยพูดคำเดิมๆอ่ะ
โดนไปสองสามที
ขามึงสั้นเหรอขามึงสั้นเหรอ
ดูดิ
เดินตรงเดินตรงเดินตรง
เดินตามเต็มเลย
เดี๋ยวที่เขาแตก
ไอ้รถ รถหน้าเองเป็นไร
ก็เขาละมาสองมัดไป
มันตรวจรวมครับพูดอย่างเงี้ยมันก็ตรวจ
แล้วได้รถที่มาปั๊มนะผมบอกไว้ก่อนนะ
แล้ว ไม้นะ
เคยตกปั๊มด้วยนะ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยก่อนคุยก่อน
จากรถนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเนี่ยน่ะน่ะพี่พี่ฟังผมน่ะพี่ฟังผมบ้านดำบ้านดำ บ้านดำคือผมถามดีๆใช่ไหมตอนที่ผมถามอ่ะ
ยี่เป็นไรที่เพื่อนเรื่องของมึงอะ
ผมถามดีๆใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเกิด ไอ้เหี้ยถ้ามันว่างถ้ามันว่าง
ขอรถหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะลองเกิดเราลองวิ่งไปแทงแม่งดิ
ขอรถหน่อยดิขอรถหน่อยดิ
หลบผมเลยถามไงใครเปิดน้องกูมาถามทำไมอ่ะพูดอะไรผิดอ่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะหรอก
ผมเองก็เนี่ยผมเนี่ยทำไม
จะไม่บอกให้ผมไม่ตีมันไม่ได้ครับมันเวลาบอมมาไว้อะไรครับไร้สาระผมไม่สนโรงงานตายใครอ่ะ
สายตาเปิดจับเวลาด้วยนะเหี้ย
คือเรียกผมคือเรียกเรียกผม
ต้องเกิดแล้ว
เรียกเรียกที่หัวเขียวแค่นั้นไอ้โล้นอีกนะ
ได้นี่แหละครับพี่เมิร์
ที่ผมที่ผมต้องการเนี่ยไอ้หน้าประตูเนี่ยที่ผมมารอบสอง
มันด่ากูไอ้ล้นเยี่ยวแตกร้อยไอ้ล้นจับมันด่ากูไอ้ล้นเยี่ยวแตกร้อยล้นจับชื่อไว้ชื่อชื่อติมันบอกเนี่ย
แทงพูดทีหลังแบบไม่ไว้หน้า
เยอะไงก็ต้อง
คืออะไร เอา
คุณบอกว่าคุณมีโกโปรใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ถ้าถ้ารอบ
โอ้ยโอ้ยแซวโอ้ยแซวโอ้ยแซว
คุณมีคุณมีคุณมี GoPro ใช่ไหมครับ
จะไม่ช่วยได้ไงก็มีคุณ
ไอ้เพื่อนบอกให้
สองคนไง
ขอรถหน่อยดิกูถามมัน
พูดอะ
เฮ้ยขอรถหน่อยดิขอรถหน่อยดิ
เมื่อกี้คุณขอคนที่คุยรู้เรื่องแล้วกัน
ตรงนี้คุยรู้เรื่อง
มันไม่รู้เรื่อง
โอเคโอเคถ้างั้นเรา
พูดทำไม
แค่ลบล้อเฉย
เอางี้เอางี้เอางี้
อ่า
ผม
ถ้างั้นเราคุยทีละคนแล้วกันจองจองเอาเอาเอาเป็นจองคุณแล้วกันครับ
คุณไม่พูด
ก็คือโอเค
คุณก่อนคุณโดพูดมา
คือ อ่าคือเมื่อกี้อยู่ที่บอกว่าหัวเขียวหัวเขียวผมอยู่หน้าหน้าหน้านี้ใช่ไหม
อ่า
ไอ้คนถ่าย GoPro ไม่ใช่ผมแล้วก็ไม่ใช่หัวเขียวอ่ะโอเคนะ
แจ้งอยู่ไหน
จบเหตุการณ์นี้นะ
จบจบตรงนี้
นายโดอยู่ไหน
ที่ผมถาม
พี่โดอยู่ตรง
ถามคุณ
กลางวงหรือเปล่า
ผมถามดีๆใช่ไหม
นอนตายเหรอ
ที่ผมไม่ได้แบบผมมาผม
ไหนวะอ๋อหน้าบ้าน
ใครใครใครมันบัฟพี่
อ๋ออยู่หน้าบ้านกันแล้วเหรอ
คำตอบที่ผมได้คือ
ไปด้วยดีกว่า
ไม่จำหน้าทีหลังก็จำหน้า
ดูซะหน่อย
ก็เลยบอกอ้าวผมก็เลยบอกอ้าวทำไมพูดอย่างนี้แล้วไอ้ไอ้ที่ผมได้ยินชัดที่สุดคือบอกว่าจะไม่ไว้หน้าพวกผมคืออะไรครับ
แล้วแล้วสองคนที่ยืนสองคน
ใช่ อันนี้พี่ได้ยินใช่ไหม
ตอนนั้นใครอะครับตอนนั้นใครคุณรู้ป่ะ
คุณกับหัวเขียว
คุณคุณ
หัวเขียวใช่ไหมที่พี่เองบอกหัวเขียวว่า
หาคนได้ป่ะ
อ่าอ่าอันนี้พี่พี่อันนี้พี่อยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ก็ห้ามแล้วพี่บอกเออ
ใช่
พอพอแล้ว
อ่ะ
พูดเขาดี
คุยเน็ตกุลี
แล้วผมผมได้พูดแบบตะคอกใส่ไหมผมมาพูดดีๆใช่ไหม
ๆอ่าฮะ
มารอบสองก็หนักเลยนะผมบอกให้
ผมว่าเสียงที่พูดน่าจะเสียงคุณหรือเปล่าตอนที่พูด
ไม่รู้เนี่ยกุลีตอนเนี้ย
ผมโอ้โหผมเล่นดีมาตลอดครับไม่ต้องห่วง
เอางี้ถ้างั้นผมขอตัวได้ไหมผมขอตัวสองคนอ่ะที่มันทำน้องผมผมขอตัวสองคนนั้นได้ไหมอ่ะคุณไปหาให้ผมได้ไหมอ่ะ
อยากมาเล่นน้องคือทำ
ก็ให้มีแรงเล่นด้วยนะ
หลักๆ คือไอ้หัวเขียวครับไอ้หัวเขียวอ่ะหลักๆ คือไอ้หัวเขียวเลยมันมันชื่ออะไรครับ
มันชื่ออะไรนะ
ใช่พี่แบร์ปะ
เอางี้ดีกว่าครับ เอางี้นะ ไม่ต้อง
ใช่พี่แบร์ไหม
มันชื่ออะไรวะหัวเขียว
ไม่ต้องหาตัวนะ มี
ใช่ใช่
คนนะ
ไอเบนไอเบนอะไรอ่ะ
พี่แบร์จำหนูได้ไหม
ผมมีไม่ถึงอยู่แล้ว
ไม่ไม่ถึงก็ต้องเล่นเท่านั้น
ไม่ไม่รู้
ถ้าไม่เล่น
ผมไม่รู้นะว่า
โถมอยู่แบบนี้แหละ
ก็โถมก็โถมเลยก็โถมเลยเอาพี่พอเอาจนกว่าจะพอใจแล้วกัน
คุณนะ
มาเด็กห้างขาย
ทำไมจำได้อ่ะ
แป๊บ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 ผมขออ่าแป๊บแป๊บผมขอเรื่องทอมมี่ก่อนว่าไอ้เรื่องว่าไอ้เรื่องไซว่าไอ้เรื่องไซตามะคืออะไรทอมมี่มึงพูดดิ
นั่งไซตามะอะไรที่ที่มันไหลบายบายนะ
ไอ้เจนพากูไปส่งอะโรงพยาบาลดิ
เคยเอเอสเคยมีข้อตกลงนะครับเราจะไม่เล่นน่าเกลียดก็คือการบัมรถของคนที่กำลังจะลงจากรถครับแต่ตามะชนไม่เอาทรงเลยนะ
ใช่ครับชน
ซึ่งผมถาม
ไอ้หมีภูบ้างผมไม่ได้หมี
นะว่าทำไมทำไมทำงาน
พี่ทำอะไรไม่ได้
ประเภทอ่ะ
ผมซึ่งผมเดินไปถามนะครับว่าทำไมถึงทำงั้นไม่เห็นหรอครับว่าเขากำลังจะลง
นะ
กูจอดกูจะลงแล้วกูไม่บัมหรอกรถมันไหน
แล้วเขาแล้วแล้วรู้ไหมว่าเขาปฏิกิริยา
ไอ้เหี้ยทำเพื่อนกูอีกแล้วอ่ะเนี่ย
ไม่ไปอะไรก็ผมชนปกติ
ผมไม่สนหรอกบัมรถเก่งไม่เก่ง
ไอ้เหี้ยมาทำมึงอีกแล้ว
เออมันทุบมันชนกูทีนึงกูหยุด
มา
ให้ลงแล้วไม่ลง
ไม่เอานะครับมาแล้วต้องมาเล่นนะครับ
ไม่ชนคืนด้วยไอ้เหี้ย
บัมแล้วไม่ลงด้วยอ่ะเด็ก
ไม่คือพวกผม
วิ่งหนีขึ้นเขาวิ่ง
ถึงว่าไอ้คนขับเบนซ์สีชมพูอ่ะมันเอานิสัยนี้มาจากไหน
ผมไม่รู้นะมีเท่าไหร่เล่นเท่านั้นนะแต่ผมจะเล่นสามสิบครับแค่นั้นเองคืออยากเล่นก็เล่นให้ไหวด้วยแค่นั้นแล้วไม่มีเวลาวอครับเล่น
ไอ้ที่บัมแล้วไม่เล่นเนี่ย
เอ้ยมันบัมมันเข้ามาตีพักนึงมันก็วิ่ง
ไอ้รถแสบตา
ไปเว้ย
ไอ้รถไอ้รถไปไกล
อันนั้นพวกไอ้กล้วยอันนั้นพวกไอ้กล้วย
ไอ้รถไปไกลรถ
เต็มไม่ใคร
ยืนแถวนี้เหม็น
แล้วก็เหม็นในรถ
แทงกูอีก
กินมึงตัว
ไป
เอาไปเถอะไปไปไปมึงกินมันตัว
เรียบร้อย
ลมไม่เปียกอะไรวะรถ
บอกบอกบอกจะไปแต่แต่มายืนบัฟแต่มายืนบน
พี่พาลีคะโอ๊ยพี่พาลีคะกลับบ้าน
เออไปแก้ว
สาวของเมียจะมีเซอร์ไพรส์ไม่รู้
ประเด็นก็ประมาณนี้แหละครับชี้แจงบ้านพี่ด้วยครับผม
ชี้แจงด้วยชี้แจงด้วยนะครับไอ้พวกตัวที่ยืนข้างหลังประตูเนี่ยที่ยืนฟังด้วยกันคนนั้น
กูชักไปฟังดิชักครับหนีที่ไหมกูชักคอนดูอยู่
ไม่มีสตอรี่ก็โถมอยู่งั้นแหละ
คือแบบว่าพอได้ยินคำว่าแบบไม่อยากแบบไม่ทีหลังไม่ไว้หน้าแล้วเนี่ยอยากคืออยากเจอครับแบบไม่ไว้หน้ามันเป็นยังไง
คือเราไว้หน้ากันตลอดนะเราคุยกันตลอดดีๆนะกับบ้าน
ข้อตกลงนะใช่ข้อตกลงที่มาขอว่าไม่เอานะครับ
เสียดายตรงนี้ครับที่
เกียรติ
ดูมันถ่ายกูดิดูดิ
คือมันหลายเรื่องอะครับ
ผมก็พยายาม
เวลาเดียวกันมันหลายเรื่องมาก
มีปัญหาใครก็เห็นอยู่เราก็เคลียร์กันมา
ก็คือก็คือมันจะเล่น story แหละจริงๆอ่ะแต่
แต่วันนี้ไม่ได้เล่นครับ
ไม่ได้เว้ยไม่มันบอกว่าเนี่ยผมจะเล่นคุณเรื่อยๆไม่ไม่เกี่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาแต่ความจริงมันยังไม่ได้เรื่อง story
แค่นั้นนะครับไปเลือกไปเลือกชุดมาครับแค่นั้นเลย
เออมันก็ผิด
เริ่มตั้งแต่ตอนนี้
ตอนนี้มันผิด
ด้วยเนี่ย
แล้วเราแจ้ง
ผมก็ให้เวลาพวกคุณไปเลือกชุดไปเลือกอะไรมา
เห็นกูกินอาหารนี่
เล่น story อะไรอะจ่องไม่มีคนอยู่แล้ว
ใช่ผมไม่เห็นพี่โดนอีโมวะ
ไม่มีคนแล้วเมื่อกี้ที่มันมาบัฟที่มันมาอะไรคนนั้นคือใครวะ
มันก็มาเป็นมันก็มาจังหวะอยู่แล้วก็ก็ถ้าบอกแล้วถ้าจะเล่นถ้าเกิดถ้าจะมากระทืบก็ตามนั้นก็อยากเล่นก็เล่นไปเลย
อ้าวอย่างนี้ก็เดี๋ยวหาว่าผมทำคนไม่มีทางสู้อย่างนี้เหรอ
โอ้โหจ่องแค่นี้มันก็ไม่มีทางสู้จ่องมันน่าจะรู้
อันนี้คือหาเรื่องแล้วก็
มาด่า
ไปเรื่อยๆเอามาเล่นต่อ
คือคือคือผมตอนที่รอบสุดท้ายตรงตรงแถวแถวปั๊มตรงหลังบ้านอ่ะคุณก็พูดใส่ตลอดนะว่าแบบคนเท่าไม่เห็นจะมีอะไร
มาไปส่งโรงพยาบาลเลยเดี๋ยวมา
คือผม
ส่งโรงพยาบาล
ความจริงผมพูดคำนี้ไม่ได้นะผมสลบอยู่
มึงอยู่โรงพยาบาลแล้ว
แต่มันแว่วๆเข้ามาในหูว่า
ไม่ไม่ไม่ตอนตอนเท่าเท่าอ่ะกูอยู่มันปื้นหมดแล้วปื้นหมดแล้ว
ก็นั่นแหละคือ
มึงว่าไงมึงพูดเลยเพื่อนไอ้เหี้ยมึงลงมาพูดดิ
ตื่นมาอย่างบัฟต่อครับต้องเอาละครับ
อยู่ที่ใจครับ
บอกว่า
อยู่ที่ใจครับ
มีคนครับสู้ไม่ได้เล่นไม่ได้ไม่ได้
พูดอยู่เลย
ตื่นมากูตื่นมาก็อะไรเท่าๆกัน
กูด่ามันไงมันจำกูได้
นี่ไม่ใช่ story บ้านนะครับนี่ story ส่วนตัว
มึงไม่ค่อยได้ด่าไงกูด่าไง
นะไม่เกี่ยวกับบ้านนะ ทั้งหมดที่ใส่เสื้อสีนี้สีน้ำตาลนี่ก็ story เอาคนมาเท่านี้เลยครับ
แล้วมันจำกูได้แล้วมันจำกูได้เป๊ะเลย
ผมมีสามสิบครับผมจะเล่นสามสิบคนผมไม่รู้มีน้อยกว่าผมก็ไม่รู้ครับผมจะเล่นน่ะปากดีก่อนเองครับก็ต้องรับนะ
จะเล่นนะครับจะจำอ่ะ
จะไม่รับผิดชอบเลยเหรอไม่คือถ้าเกิดว่า
คือจำเลยอ่ะ
บอกว่าคุณไม่มีคนสู้ไม่ได้
กูจะไม่หลุด
ที่ออกมาช่วยคุณตอนหลังครับเอามาเลยครับ
มามารับเลยดิ
แล้วก็ไอ้รถไอ้รถที่มาไล่ไอ้รถที่เอามาไล่ชนคนตอนกำลังจะลงลงจากรถด้วยนะครับไอ้พวกนั้นเอามาด้วยนะ
ก็เดี๋ยวขอบอกเขาให้แล้วกันให้งั้น
ขอแสดงความรับผิดชอบ
มีเท่าไหร่เอามาเท่านั้น
ไอ้นั่งในเบนซ์เนี่ยจะเอาด้วยเปล่า
ไอ้นี่เหี้ยกูซ้ำด้วย
มันเกี่ยวด้วยครับมันเกี่ยวด้วย
มึงเคยดูแล้วกูเดินผ่านวงมานายศ
มาฟังขนาดนี้แล้วปะวะมาฟังขนาดนี้มันก็ต้องเอาแล้วปะวะ
อยู่แต่ในรถอ่ะ
มันจำกูได้แม่นด้วย
ว่าสุดจะมาห้าห้ากับ
ไอ้กูเหมือนลูกพี่เลยว่ะที่ไซตามะก็อยู่ในรถเหมือนกันเลยอ่ะ
จะห้าห้าหรือเจ็ดก็ได้ฮะคิดว่าสุดจะมาห้าห้ามาเปล่ากับคุณ
ผมมีสามสิบ
ฟังฟังไม่รู้เรื่องเลย
สามสิบสามสิบอะไร
เหี้ยสร้างเรื่องพอกูจะเอาเรื่อง
เออกล้าทำกล้ารับด้วย
ไอ้ถ้ามันความมึงจับตอนแรก
เลยสามสิบวอบ้านเลยขนาดนั้น
ผมเล่นดีอยู่แล้ว ถ้ารู้ถ้ารู้ถ้าเล่นกันมาก็รู้ดีอยู่แล้ว
โคตรเบื่ออะไรแบบว่าถึงเวลาเอาจริงๆบอกไม่พร้อมคนไม่สู้ไม่ได้อย่างเงี้ย
หลบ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 หน่อยหลบหน่อย
ตอนเริ่มไม่เคยคิดไง
ตอบไหมอ่ะ
ก็ตอบอยู่ไม่
ไอเคนอุ้มมูกลับดิเคน
เดี๋ยวมึงแลแผ่วๆอ่ะตอนแรกเยอะเลยอ่ะ
ผมไม่พูดผมไม่พูดเยอะอยู่แล้วผมพูดผมรู้อยู่แล้วผมพูดอะไร
ใช่มั้ย
ผมพูดอยู่แล้วผมรู้อยู่แล้วผมพูดอะไรอยู่
ไม่พูดเยอะเจ็บคอหรือเปล่า
ผมพูดอยู่แล้วผมพูดอะไรอยู่
เวลาเยอะ
ไม่ตั้งแต่
พูดเยอะเจ็บคอเปล่าเราอะ
มามันด่ากูนะมันด่ามาหลอยมามันด่ากูอะตอนนั้น
ถอยจากถอยจากถนน
มึงจะแตกเหรอไอ้สัตว์อะไรไม่รู้มันอะกูจำชื่อไว้กูชื่อกุฏิไอ้สัตว์
ตามคนมา
ก็คือเรื่องเรื่องคือมันไม่อยากเล่น story
ไม่เอางี้ดีกว่าถามดิผมถามดิก่อนก่อนไฟสุดท้ายเนี่ยพวกคุณยังตามกันมาได้นี่
ก็นี่ก็ถึงบอกเลย
ตอนนี้แค่นี้ก็ตามมาเถอะครับ
เดี๋ยวตามให้
คิดจะเริ่มแล้วอ่ะก็ต้องมาต่อ
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยจะเอากู
ที่จะเริ่มครับแต่โดนบังคับเริ่ม
สูบบุหรี่กินโค้กครับไอ้เหี้ย
เฮ้ยกลัวอะไรกับมึงเนี่ย
เริ่มผมไม่คิดจะเริ่มอยู่แล้ว
เฮ้ยเพื่อนรถกู
ถ้าไม่คิดจะเริ่มก็ไม่ควรพูดใจอย่างนั้นครับ
เวลาคนเยอะอย่าง
ได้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 ไอ้เหี้ยนี่กูก็ตีนกูหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ก็ตามโลอยู่แล้วพูดก็บอก
แล้วแล้วคือต้องเล่นแล้วครับ
กูไม่ได้กดเงินมา
เดี๋ยวตามให้ก็เดี๋ยวลองตามดูถ้าตามไม่ได้ก็ผมก็รับสภาพอยู่แล้วไง
เข้าจานจานเหยียบเครื่องเครื่องบ้านไปจาน
จากถนนนะเราจาก
รีบขับนี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงกล้ากูกล้ากล้าชวนคุยไหม
แต่เรายังไม่เปิด story เขาไม่ใช่เหรอแล้วมันเล่นได้ไง
ไม่ได้เลย
โอ้ยเหี้ยดูดิ
เดี๋ยวผมมาเด้อเดี๋ยวผมมาเด้อ
ระวังระวัง
ใครยืนบนถนนถ้าเกิดเขาชนก็โทษเขาไม่ได้นะ
แล้วใครโดนใครบัมรถอะไรวะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวถอยหลังว่าชนเลยเตอร์
กูจะไปได้ไหม
รถไม่ใครวะอาถูกใครวะ
พี่โดปะ
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เคน
อ๋อรถเบนซ์ดำรถเบนซ์ดำ
ดำกาสวนบ้านเรา
หาหมอดีกว่า
เออ
ไอ้นั่นชื่ออะไรวะไอ้ผมทองทองมึงรู้จักป่ะมึงรู้จักป่ะไอ้ม้าผมทองอ่ะ นั่นแหละ ที่มาเอารถกูไปอ่ะที่มาเอารถกูไปอ่ะ
มันก็ต้องพูดชื่อดิ
โอ้โหไอ้เหี้ย เจอคุณภาพจัด เดี๋ยวนั้นเนี่ยก็ลงมาเนี่ย
ผมก็ตื่นไม่ไหนเยอะเตอร์
ทำไมอ่ะ
ใช่ปะหรือว่า
เพื่อนอะไร อะไรก็เพื่อน
อะไรครับผม
ก็ตามนั้นแหละถ้าเขาจะเล่นก็ต้องหาคนมา ถ้าหาคนมาก็ รับสภาพไปแล้วกัน
แล้วสรุปเราจะแจ้งไหม ไป
ก็แจ้งถ้าเรื่องเรื่องนี้ก็
แจ้งมัน
ไปตาม
แจ้งมันแจ้งอยู่แล้วแจ้งมันต้องแจ้งอยู่แล้ว
คุณไปทำรถขับพังหรือเปล่าน่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ผมไม่เห็น
ยัดเยียดก็ได้เลย
สรุปเป็นไงนะพี่แจ้งมาแจ้ง
แจ้ง
ไอ้กลุ่มไอ้หัวเขียวอะครับ
คือพี่ไม่รู้นะว่าเราว่าเราที่พี่พี่ก็ห้ามแล้ว คือพี่เล่นพี่เล่นกับบ้านเขาพี่รู้ไงเพราะ